สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับ นี่สวัสดีท่านนบด้วยครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาขนตู้เย็นฮะ เพื่อนๆ แจ้งก่อนว่า กิจกรรมวันนี้เราจะเอาตู้เย็นเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆครับเข้าไปที่ บ้านสวนลาภวิไลพงษ์ ซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ย จะขึ้นบ้านใหม่กันแล้วครับที่เพื่อนๆเห็นเราอยู่ในคลิปกัน ทำกับข้าวกันหลายครั้งเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่นะ เพราะนั้นเนี่ย วันนี้ บ้านโดโด้พาเที่ยวแล้วก็กลุ่มพันธมิตรต่างๆ ที่ไปสนุกสนานกันอยู่ที่บ้านลาภวิไลพงษ์บ้านสวนลาภวิไลพงษ์เนี่ย ก็จะร่วมกันซื้อตู้เย็น <laughs> ซื้อตู้เย็นแต่ว่า เอาไปไว้ในครัวนะฮะเนี่ยเป็นตู้เย็นที่จะสนับสนุนในการ ทำครัว ของกลุ่มที่พวกเราไปกินข้าวบ้านเขาเนี่ยเราก็เลยต้องซื้อตู้เย็น ไปไว้ในครัวให้เขา แต่อันนี้เราจะมีพันธมิตรหารกันนะครับเพื่อนๆผม เฉลี่ยเงินกันแล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบที่วัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านนบ เราจะตัดสติกเกอร์เป็นชื่ออะไรนะถ้าเป็นวัดเขาจะเขียนว่าอะไรนะ
อุทิศอุทิศ
เขียนว่า อุทิศ <laughs> แล้วก็มีชื่อใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราไปแต่นี้รอคุณตู่อยู่ครับ
ตู่น่าจะอยู่กับเมียน้อยครับตอนนี้
ใช่
น่าจะอยู่กับ
คือเราสงสัยแล้วว่า
แล้วท่านจะอยู่กับกิ๊ก
ใช่ฮะเวลาเนี่ยตอนนี้กี่โมงอ่ะดูนาฬิกานี้กี่โมง
ตอนนี้ 5 โมงเย็นครับ
5 โมงกว่าแล้วอ่ะ
เขาเลิกบ่าย 3งานก็เลิกบ่าย 3ครับ
ผมเจอคนอื่นๆเขาก็เลิกงานกันตั้งนานแล้วแต่นี่อะไรวะอาจจะเอาช่วงเวลาเนี้ย ใช่ไหมหนีคุณยุ้ย แอบคุณยุ้ยเอาสาวมา นอกเวลาราชการเป็นแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ไป น่าจะแน่นหนาแล้วเดี๋ยวเราเอา ไปแกะที่นู่นนะฮะเพื่อนๆให้เพื่อนดูแล้วมาดูว่าจะมีรายชื่อใครติดอยู่บนตู้เย็นอันนี้บ้าง
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับไปเดินทางครับไป โอ้รถติดมากครับกว่าจะมาถึงบ้านสวนลาภวิไลพงษ์ วันก่อนงานฮะเนี่ยให้เพื่อนดูบรรยากาศ งานวัด ไม่ใช่งานวัดนะครับ
ก็นี่ไอ้แท็กเนี่ยเดี๋ยวเขาจะขึ้นบนเวทีเพื่อ
นี่
บนเวที
คุม
มาแล้วถึงแล้วมาตู้เย็นลง เดี๋ยวยังจะต้องติดสติกเกอร์อีกนะ โดช่วยยก โดช่วยอนบลกยกเร็ว
ยังรถไปเอาเลยยกกับพี่ครับ เดี๋ยว ครับได้แล้ว
เราตั้งในที่ที่เป็นครัวที่เราเคยทำครัวเพื่อนๆจำได้ไหมครับบรรยากาศอันนี้ นี่แล้วภายนอกก็ แสงสีวันนี้เป็นวันทดลองฮะนี่ครับ ได้ ช่างศิลปะ <laughs> ช่างศิลป์โดยเฉพาะอันนี้ท่านเลย อันนี้ของคุณตู นี่เราติดไปได้แล้วนี่ของผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่เอาไว้ข้างบน บ้านโดโด้พาเที่ยวนี่ครับร้านนี้ของคุณตู่ เขาใช้คำว่าอะไรไมเคิลสามต้น มาติด เขาใช้ฉายาว่าอะไรนะ ไมเคิลสามต้นเนาะ นี่ครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นที่เราจะเอาไว้ในครัวนะฮะก็จะเป็นขนาดย่อมหน่อยเอาไว้แช่ผักอันนี้ของท่าน อันนี้ครับเป็น ตู้เย็นที่เรารวบรวมเงินกันนะครับ เอามาตั้งไว้จริงๆก็เพื่อประโยชน์ของพวกเรานี่แหละมาทำกับข้าวกับปลากันอยู่ ใช้ไฟให้ดูชัดๆหน่อย นี่ครับ ช่างเล็งให้ดีเล็งให้ดี เล็งให้ดีเล็งให้ดี
<laughs> ช่างเถอะ
ครับ สวยงามสวยงาม
มี
พี่โดมานี่แล้วพี่โดมาดู
แต่มีอยู่หนึ่งคนที่ชื่อหายนะครับ
ชื่อหายหนึ่งคนนะไม่หือไม่อือ
มีชื่อหายหนึ่งคนครับคุณ
เงินทองก็ไม่ให้
เจ้าของ
อาโดมายืนตรงนี้มาดูดิ
เจ้าของวัดใหม่พี่เลน เจ้าของวัดใหม่พี่เลนครับไม่มีชื่อนะครับ
ครับ
คุณตู่พี่เลน
ชื่อหายใช่ไหม
คุณตู่พี่เลนไม่มีชื่อนะครับแสดงว่าไม่ได้ร่วม ในงานนี้กับเขานะครับ
จะโด่งนี่มาที่หลังแต่ตัวใหญ่หน่อย จ่าโด่ง เชฟโด่งของเรานั่นเองครับเชฟโด่ง พี่โดมาช่วยทำแล้ว
เร็ว สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อโดเที่ยวกินตาสบายที่ช่องยูทูบ
ช่วยอนบ
น้องปลากบใหญ่
อนบทำอะไร
น้ำมันอยู่นี่
ไมเคิลสามต้นนบบางกอกใหญ่เนี่ยบ้านโดโด้พาเที่ยว
อ่า เรียบร้อยชี้มาโรชี้มา โรชี้มาชี้นี่
ชี้ได้เสร็จแล้วยืนขึ้นยืนขึ้นโชว์ ยืนขึ้นดิตอนนี้มีแค่นี้นะครับรู้สึกว่า
ขาดไปหนึ่งครับ
ขาดไปหนึ่งครับ
ขาดสมาชิกหนึ่งคน
เนื่องจากอะไรท่าน
ขาดสมาชิกหนึ่งคนเพราะว่าเขาไม่หือไม่อือแล้วก็ไม่ได้มาพูดมากล่าวว่ายังไง
ไปยืนตรงนู้น จะเอายังไงนะครับ
ครับผมขาดไปหนึ่งคน ปกติสมาชิกของเราจะมี6คนนะครับสมาชิกมี6คนนี่เหลือ5
อีกคนเขาอีกคนนึงเห็นเขาบอกว่าอะไรเขาลาออกเปล่าท่าน
อีกคนหนึ่งเขาบอกเขาไม่อยากแล้วนะอยากจะลาออกแล้ว
ลาออกแล้วไม่มาแล้วจะไม่มาที่นี่แล้ว
ครับ
อ๋อเอาแล้วพรุ่งนี้งานทำบุญบ้าน
น่าจะมา
วันเกิดเฮียเขาด้วยนะ
ครับผมต้องมา
แล้วเขามาแล้วเขา
ได้ตู้เย็นมาหนึ่งเครื่องครับ
ครับนี่ครับ มาดูกันเดี๋ยวแล้วอันนี้แหละนะกับข้าวกับปลาเราก็จะ สามารถซื้อมาแช่มาอะไรกันได้เนาะ
โอเคครับผม
ท่านเจ้าของอันนี้รับมอบอย่างไม่เป็นทางการก่อนนะครับอาโดไปยืนกับอาโน
นกมากับยาย
เฮียว่าไงเนี่ยมันโบเนี่ย
บอกไปหนึ่ง
เฮียอ่านดิ
คนหนึ่ง
อ๋อ สมาชิกหายไปคนหนึ่งนะครับรู้สึกจะชื่อ ชัยยุทธวัดใหม่พิเรนนะครับเอ๊ะไม่ทราบไปไหนครับอาจารย์ชัยยุทธเนี่ยฮะ
ไม่พบเลยฮะหายสาบสูญไป ในกลุ่มไลน์ก็ไม่พูดไม่เกิดไม่บอกไม่กล่าวอะไรทั้งสิ้น
ชัยยุทธ
งานเลี้ยงเยอะ
เพื่อนๆให้อภัยแล้วนะรีบๆมานะชัยยุทธ ก็ตู้เย็นเครื่องนี้ก็ขอบคุณในน้ำใจไมตรีของเพื่อนๆที่มีให้กับผมนะครับ น้ำใจครั้งนี้ผมจะไม่ลืมเลยนะครับจะอยู่กับบ้านสวนลาภวิไลพงษ์ตลอดไปครับผมครับ
เดี๋ยวแต่ยังนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำพิธี ทางเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ เพื่อนๆครับเช้าวันอาทิตย์ครับ หลังจากที่เมื่อวาน เอาตู้เย็น มาเพื่อเตรียมร่วมฉลองในการขึ้นบ้านใหม่ ของบ้านสวนลาภวิไลพงษ์นะครับ เช้าวันนี้ ครูตั๊ก มาเปิดครัวอะไรคุณจะมาทำอะไร เลี้ยงพระเช้าเนี่ย
ตำไทย แล้วก็ตำปูปลาร้า
เตรียมเครื่องไว้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อนี่ไง ทีมงานปอกมะละกออยู่นี่ครับ
ตำเลี้ยงพระค่ะ
เครื่องเคราเดี๋ยวพร้อมตำเมื่อไหร่บอกนะครับเดี๋ยวมาดูครูตั๊กเผยสูตรส้มตำ เผยสูตรส้มตำ ตัวจริงเสียงจริงครับ สูตรส้มตำกุมภวาปีอุดรธานีนี่
พี่จินดา
มีพริกมีผักอะไรมาพร้อม
สดๆนะคะ
นี่เครื่องนะ ขาดไม่ได้ปลาร้า ปลาร้ามาเป็นขวดๆครับ มาเดี๋ยวค่อยมาดูครูตั๊กนะครับ
ใส่น้ำแข็งก่อน ใส่น้ำแข็งล้างก่อนแล้วก็ล้างมันจะได้ไม่เค็มมากมันจะได้มีรสจืดหน่อยนึง
ปูใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับลุงตู่ลุงยุป้ายุ้ยมาแล้ว
อยู่ในกระเป๋า อันนี้ใส่น้ำไม่ใช่ไหม
ใส่น้ำถวายพระนะครับ คุณยุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันแล้วเจอกันแล้ว ลุงตู่ก็มาแล้วสวัสดีครับ
เอาอะไรคะ
ปักพ่วง
เอาพักพ่วง
ที่ละตำส้มตำได้แล้วจ้ะ ให้พูดเพราะๆถือมีดอยู่ โอ้อันนี้ตำไทยก่อนใช่ไหม
สูตรนี้คือต้องใส่มะนาวก่อนนะคะ
อ๋อเมื่อกี้ตำอะไรลงไปบ้าง ถั่ว
ถั่ว
พริกถั่วฝักยาว แล้วก็ถั่วลิสงอ๋อมะนาว เคล็ดลับคือมะนาวลงก่อน เดี๋ยวลงครับ หอมมะนาว
หั่นไว้ เอาชิ้นใหญ่นะคะ เอาไป ล้างนะคะล้างน้ำปลา แล้วก็ใส่กุ้งแห้ง
ปูอยู่นี่ครับ
นี่ตำไทยให้พระก่อน
ขอตำไทยก่อน
ช้อนทานนี้ครบแล้วใช่ไหมครับ
นี่ค่ะ มีมะละกอ มะละกอกัน มะละกอกรอบนะคะ
แช่น้ำแข็งไว้แล้ว
แช่น้ำแข็ง
เป็นบรรยากาศการตำส้มตำที่อิ่มบุญมากเลยครับ ตำไปแล้วก็มีพระสวด ชัยมงคลคาถา <laughs> นะครูตั๊กทำตำไปก็ได้บุญได้กุศลนะครับ ตำส้มตำไปทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ชิมให้ครูตั๊กหน่อย
สีสัน
ชิมไหม ปู ค่ะปูยังไม่ใส่ในตำไทยก่อน ค่ะชิมให้หน่อย
ไม่ชิมไม่ผมไม่ชำนาญส้มตำ
อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมากต้องทำหน้ายิ้มยิ้มสิ
อร่อยมาก
อร่อยมากแต่ทำคิ้วขมวด ถั่วนะครับ
มันจะเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆ ไทยต้องเปรี้ยวๆเค็มๆหวาน จัดผักใส่จานให้ครูหน่อย
6 คัน 7 8 คัน
นะคุณ
ตำไทยค่ะ อร่อย
ถวายพระเนาะ ครับเชิญครับ สองวงนะคุณ สองวง นี่ครับกับข้าวถวายพระ
อันนี้เอาไว้จุดนี้เพราะไม่มีแล้ว ทำว่าอะไร
อ๋อแพศรีวิชัยคุณตู ก็ที่เราไปนั่งกันประจำผมก็เพิ่งไปนั่งมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแพศรีวิชัย
โตเขาก็เคยไปนั่ง
แถมเจ้าของแพชื่อเดียวกันอีกครับ
วันชัย
อ๋อคุณวันชัยเหมือนกัน
ที่เดียวที่ติดกันอีกครับ
นี่ฮะอาหารจากแพศรีวิชัย
สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอธิอันตภูตังปัญญาปฏิปจริโต
พวกนี้จะตำปลาร้าใช่ไหม จะให้แซ่บใช่ไหมก็เลยเอาพริกละเอียดละเอียดหน่อย
แตกหน่อยนึง ตำโคราชไปเลย
ตำโคราช
ตำไทยโคราชก็จะใส่ปลาร้าหน่อยนึงแล้วก็ใส่ปู คือไทยกับ
คนนี้สูตรอุดร อ๋อ
ส้มตำ
อีกที่หนึ่งครับครับ
ไปถวายพระพุทธก่อน พี่เอ๋นี่ไงเนี่ยถวายพระพุทธเลย
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ถวายพระพุทธ
ไม่นี่ให้พระด้วย
อันนี้ให้พระให้มีปลาร้าด้วย
มีปลาร้าด้วยตำโคราชนี่แหละ
ไทยโคราชใส่
ตำโคราช นี่ตำโคราชนะ เป็นสามจาน โอเค ชิมหน่อยน่าจะอร่อยแล้ว
ส้มตำสองแม่ครัวครับ
คือตั้งเหมือนกันเลย โอเคไหมแซ่บมากเลยอร่อยมากเลย
อร่อย เขาเรียกอะไรตำไทยตำไทยโคราช
เอาช่วยพระพุทธมาหน่อยได้ช่วยพระพุทธมา ได้ค่ะ
พระพุทธถาดไหนฮะพระพุทธ
เอาส้มตำมาเลยค่ะส้มตำ
เนี่ยยกไป นี่ไงอันนี้ไปเลย
นี่พอมีมีดไหมพี่
มีดอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอเห็นหันนี่จับนี่
เดี๋ยวนะ ชามเล็กๆไม่มีแล้ว
นี่ไงอันนี้ไงชามพระพุทธ
พระพุทธเหรอ
อันนี้ให้พระค่ะอันนี้พระพุทธ
นี่ถวายพระ นี่ถวายพระพุทธ เสร็จแล้ว
ตามไปดิ ร่วมกับอาจารย์
ได้ขอบคุณมากพี่
พี่โดพี่โด
เฮ้ยไอ้โจไอ้ยุ้ยเดี๋ยวไอ้โจมึงถ่ายเนี่ยเอา
จับไปนี่ก่อน
นี่
หนูจะไปยุ่งเขาให้เขาคู่
สายสิญจน์อยู่ไหนคล้อง
ดีนะ
เอาใกล้ๆกันหน่อยดิ
ยืนให้มันสนิทสนม
ยิ้มด้วย
ยิ้มด้วย มองสบตากันสบตากัน
ลองปีนี้
น้องถ่ายรูปให้หน่อย
อะไรครับ
จะเอามั่ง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 
นบ นี่กดอยู่ยังครับกดยัง
กดแล้วครับ
ครูรักแห่งปี ครอบครัวสุขสันต์
พระรออยู่
เอามา แล้ว
คู่นี้มั่งคู่นี้มั่งคู่นี้มั่ง เมื่อวานไปกับคนอื่นแล้ววันนี้ก็อยู่กับภรรยาที่ถูกต้องนะ เรื่องเมื่อวานก็ให้ลืมไป ถึงแม้ผมจะเห็นผมจะไม่พูด เรื่องเมื่อวานผมจะไม่พูด <laughs> รีบหนีไปเลยไปเลยไปเลย